สวัสดีครับวันนี้คิมดองก็มาอยู่ที่ บ้านสามผงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับนครพนมทางคุณแม่พรทิพย์เนาะชื่อร้านพรทิพย์นะครับขายอาหารแช่แข็งทุกชนิดเนาะ อาหารทะเลนะครับตอนนี้ก็กำลังก่อไฟ มีไม้บรรปลาด้วย แม่พรทิพย์กับพ่อตุลนะครับพ่อตุลนะครับอำเภอศรีสงครามเนาะตำบลสามผงนะครับ ทีมงานเราก็จะดูแลเต็มที่อันนี้ก็เขียนเบอร์โทรให้ทางสมาชิกเนาะ เวลาบางครั้งที่สาขาเขาจะโทรสั่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายไวนิลอีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวก็จะหาที่แขวนเนาะ ที่หาที่แขวนเอา นี่เลยคิมดองไก่หมุนอุดรหาที่แขวนที่ขวดเขียนใส่ให้ด้วยนะเบอร์โอเคเดี๋ยวเราจะสอนกันเสียบไก่แล้วให้ทางสมาชิกได้ชิมวันนี้เลย ดูสมาชิกนะครับกำลังสอนวิธีให้กับทางคุณแม่เนาะส่วนไก่ตอนนี้ก็ขึ้นทดสอบนะครับขนาดขึ้นตอนกลางคืนขึ้นแค่2ตัวทดสอบดูก็มีออเดอร์แล้วครับ1ตัว ตอนนี้ก็นะฮะหมุนมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับคิมดองไก่หมุนอุดรนะครับสาขา สามผงนะครับอำเภอศรีสงครามนะครับร้านแม่พรทิพย์นะครับ ก็ขายอาหารแช่เย็นนี่ฮะลูกค้ารายแรกนะครับ
อะไรคะ
นี่สวัสดีครับ
โอ้รายแรกกันเลย
ประเดิ
อ๋อไก่ไม่ใช่หมูใช่ไหม
มเลย ครับ เซลล์มือทองของเรานะครับพี่เก่งนะฮะเนี่ย เราก็กำลังสาธิตแล้วก็หมุนไก่อร่อยอร่อยให้นะครับ อันนี้พี่ขวดครับ พี่ขวดครับ วิธีสับไก่นี่ทีมงาน มืออาชีพครับ กำลังตัดไก่แบ่งครึ่งตัวนะครับ นี่เลย อันนี้คือชิมเนาะสาขา ทางคุณแม่ก็ได้นี่ครับย่างปลาหมึกให้ชิมด้วยแล้วก็น้ำจิ้มนะครับ เจ๋งมากๆแม่พันทิพย์กับพ่อตุลนะครับ